ฟาน ไดค์เผยบทสนทนาเบื้องหลังช่วยยกระดับฟอร์มเคอร์เคซหลังโชว์เด่นเกมชนะไบรตัน แหล่งข่าว This is Anfield Liverpool Echo เวอร์จิล ฟาน ไดค์ออกมาชื่นชมพัฒนาการของมิลอส เคอร์เคซหลังแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีทำผลงานโดดเด่นในเกม FA Cup ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไบรตัน 3-0 โดยเจ้าตัวมีส่วนสำคัญทั้งเกมรุกและเกมรับ รวมถึงการแอสซิสต์ให้เคอร์ติส โจนส์ยิงประตูแรกของทีม ตามรายงานจาก This is Anfield กัปตันทีมหงส์แดงเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวผ่าน Liverpool Echo ว่า การพูดคุยกันหลังฉาก ระหว่างนักเตะช่วยให้ความเข้าใจในสนามดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยฟาน ไดค์กล่าวว่า แน่นอนว่าเรามีการคุยกัน เพราะสนามเราต้องพึ่งพากัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหรือจังหวะเพรสซิ่ง เขาดันขึ้น ผมก็ต้องสอน มันคือความร่วมมือที่ต้องสร้างความเข้าใจร่วมกัน เซนเตอร์แบ็กชาวดัชยังยกตัวอย่างความสัมพันธ์กับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันที่ใช้เวลาหลายปีในการพัฒนา พร้อมย้ำว่าความเข้าใจระหว่างผู้เล่นต้องค่อยๆ สร้างผ่านเกมการแข่งขัน และการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง หลังออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่โดดเด่น เคอร์เคซเริ่มโชว์ฟอร์มที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โดยฟาน ไดค์กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมคิดว่าทุกคนเห็นชัดว่าเขาพัฒนาขึ้น เขายังเด็กและกำลังเรียนรู้ว่าการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลมันมากกว่าแค่ลงสนามเตะบอล โดยเฉพาะตอนที่ทีมฟอร์มไม่สม่ำเสมอ มันไม่ง่ายเลยที่จะเล่นให้ดีที่สุด กองหลังวัย 33 ปี ยังพูดถึงค่าตัวประมาณ 40 ล้านปอนด์ของเพื่อนร่วมทีม เป็นสิ่งที่นักเตะควบคุมไม่ได้ พร้อมยกตัวอย่างตัวเองที่เคยถูกตั้งคำถามเรื่องค่าตัวเช่นกันในช่วงย้ายมาร่วมทีม ช่วงต้นฤดูกาล เคอร์เคซเคยถูกวิจารณ์อย่างหนัก และมีเสียงเรียกร้องให้เป็นเพียงตัวสำรองของโรเบิร์ตสัน แต่ผลงานช่วงหลังเริ่มตอบคำถามได้ชัดเจน แบ็กซ้ายวัย 22 ปี เล่นเกมรับมีวินัยมากขึ้น และมีส่วนร่วมกับเกมรุกต่อเนื่อง โดยทำไปแล้ว 2 แอสซิสต์จาก 3 นัดหลังสุด รายงานระบุว่าพัฒนาการดังกล่าวทำให้เคอร์เคซเริ่มได้รับคำชมมากขึ้นทั้งจากเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล และหากยังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ เขามีโอกาสก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายอนาคตไกลของลิเวอร์พูลต่อไป
สนใจสนับสนุนสินค้าช่องได้ตามลิ้ง เครื่องโกนขน น้องชาย ไข่ กลูมิ่ง เสื้อยืดคอกลม ยืดเปล่า แมสกันฝุ่น KN94 ขอบพระคุณครับ